2 วัน
ค่ะ
เลือกนายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงเพราะอะไรฮะกกต.เมื่อวานนี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่ากำลังประชุมเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะส่งเรื่องคุณพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติความเป็นสสหรือเปล่านะ
ครับ
ค่ะ
ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญปรากฏเมื่อวานไม่ส่ง
ครับ
เมื่อวานยังไม่ได้ข้อยุติวันนี้กกต.ประชุมกันต่อนะฮะ
ค่ะ
ท่ามกลางทุกสายตาเนี่ยจับจ้องก้าวไกลเองเขาก็แย้งไปไงบอกกกต.คุณทำไม่ถูกนะคุณไม่ได้ทำตามระเบียบคุณไม่เคยเรียกพิธาไปชี้แจงเลย
ค่ะ
อืม
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เจตนาไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
ก้าวไกลดักคอไว้เลยเดี๋ยวรอดูกกต.นะฮะประชุมตอนนี้อยู่นะครับว่าสุดท้ายจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าส่งไปแล้วพรุ่งนี้มีประชุมศาลรัฐธรรมนูญศาลท่านอาจจะ ให้หยุดพักปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ส่งผลกระทบกับการเลือกนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
แต่มันจะเป็นประเด็นตามมาว่าการที่คุณพิธายังเหมือนกับมีชนักติดหลังแบบนี้เนี่ย
อืม
เรื่องปมหุ้นสื่อเนี่ย จะทำให้เป็นข้อเหตุผลนี่ว่าจะทำให้เป็นเหตุผลของบรรดาสว บรรดาสสที่จะไม่เลือกหรือไม่
ครับ
เสียงจะถึงได้เป็นนายกหรือไม่อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองคือการพูดของคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาออกมาดักคอบรรดา8พรรคร่วมด้วยเหมือนกัน บอกถ้าคุณโหวตให้พิธาสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคุณสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมาย
อืม
จะเป็นการลงคะแนนโหวตให้กับคนที่ขาดคุณสมบัตินะ แล้วถ้ามันผิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยยุบพรรคได้นะ
อ้าว
อาจารย์เสรีบอกแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องถามคนที่เกี่ยวข้องวันนี้คุณผู้ชมครับมีประชุม8พรรคร่วมที่กำลังจะก่อตั้งรัฐบาลเนี่ยวันนี้เข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงเลยนะครับนำโดยแกนนำก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์นะครับมีทางเพื่อไทยก็หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการเพื่อไทย
ครับ
ก็ไปประชุมกันเพราะอะไรตอนนี้มันต้องตกลงกันแล้วว่าวันที่13นี้จะยังไงกันดี
อืม
นะฮะเราไปคุยกับคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คือคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกเดี๋ยวคุยกันที่ประชุมก่อนแต่ตอนนี้คือชัดเจนนะฮะเพราะก้าวไกลให้ความมั่นใจมาตลอดไงว่าเขาได้เสียงสนับสนุน
ครับ
แล้วให้ความมั่นใจเรื่องไม่มีปัญหากรณีคุณพิธาเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกพรรค8พรรคเนี่ยมีหน้าที่คือพยายามช่วยสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจนสุดความสามารถนี่คุณอ้วนภูมิธรรมบอกนะฮะนักข่าวก็เลยถามเอ๊ะได้ข่าวมาว่าเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปจีบสวไม่ใช่หรอ
ครับ
ที่จะให้หนุนคุณพิธาได้มา40เสียงนะ
อืม
และก้าวไกลไปจีบได้อีก20เสียงรวมเฉพาะสวนี่ก็60เสียงแล้วนะใกล้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงหรือไม่จริงก็ไปถามคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมก็ไม่ตอบนะฮะไม่ตอบชัดๆบอกเดี๋ยวหารือกันในห้องประชุมตอนนี้ไม่มีแผนสำรองอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่สนใจแม้กระทั่งว่าข่าวมีสวบางคน
ค่ะ
บอกถ้าเป็นเพื่อไทยเดี๋ยวจะโหวตให้
เอ้า
นักข่าวก็เลยถามคุณอ้วนคิดยังไงคุณภูมิธรรมคิดยังไง บอก ยังมันเป็นเรื่องเกินเลยไปแล้วอย่าไปพูดถึงเรื่องนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วย
ครับ
รวมถึงประเด็นที่สวเสรีออกมาขู่ไกลๆว่าถ้าเลือกคุณพิธาเดี๋ยวจะมีปัญหาในแต่ละพรรคนะ
ครับ
คุณอาจจะสุ่มเสี่ยงความผิดกฎหมายไปถึงยุบพรรคได้นะคุณอ้วนบอกมันยังเป็นคำว่าถ้าอยู่เลยมันเป็นเรื่องของอนาคตอ่ะ
อืม ค่ะ
มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมันเป็นความคิดความเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นเอง มีเสียงคุณภูมิธรรมนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมครับ
ผมว่าอยู่ที่ความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าผลการโหวตจะเป็นยังไงก่อน เพราะนั้น วันนี้เราไม่ควรคิดอะไรที่เกินเลยเกินไป เพราะนั่นเป็นการคาดเดา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดบรรยากาศหรือความรู้สึกต่างๆไปมากเกินไป ผมว่าวันนี้อยู่ที่ความเป็นจริง เราก็มาคุยกันว่าเรามีความมั่นใจแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ละพรรคช่วยกันทำยังไงให้บรรลุผลที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาชัดเจนก็มาดูกันอีกทีว่าอะไรเป็นอะไร
คือเนี้ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับวันที่ 13 ในวันประชุมเนี่ยเขานัด 9:30 น.แต่ทีเนี้ยในที่ประชุมก่อนจะเสนอแคนดิเดตเสนอชื่อเนี่ยเขาจะหารือเขาจะเสนอยติอะไรบ้างเช่นเลื่อนไม่เลื่อน
ครับ
ค่ะ
อา
จะรอไหม2คือคุณพิธาต้องแสดงวิสัยทัศน์ไหม
ครับ
นะฮะ3ถ้าเกิดคุณพิธาโหวตรอบแรกไม่ผ่านจะได้กลับมาโหวตเสนอชื่อได้อีกไหม
อืม
คุณอ้วนภูมิธรรมบอกทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภา
อืม
ยังตอบอะไรไม่ได้เลยนะครับขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้คุณผู้ชมจับตาทุกพรรคการเมืองหารือกันหมดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละพรรคนัดประชุมรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะคุยกันว่าสุดท้ายพรรคเขาจะเอายังไงกับไอ้ตำแหน่งนายกเนี่ย
อา อืม
อืม
ไปเจอคุณอนุทินชาญวีรกูลเมื่อเช้า
ครับ
ภูมิใจไทยคุยกันอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
คุณอนุทินบอกจริงๆที่พรรคไม่มีอะไรนะที่พรรคก็ชัดเจนเป็นเจตนารมณ์ของพรรคอยู่แล้วก็คือไม่สนับสนุนเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 เพราะฉะนั้นวันนี้จะเปิดให้สมาชิกเขาเรียกว่าแสดงความคิดความเห็นอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายคงไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะ
อืมชัด
ค่ะ
ครับ
ภูมิใจไทยก็คงไม่โหวตให้คุณพิธานี่เราพูดฟันธงได้เลย
เออ
เพราะว่าเรื่อง
อืม
112 เนี่ยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย คุณพิธาถ้าเกิดไม่ผ่านการโหวตแล้วต้องเป็นพรรคอื่นขึ้นมาแทนเนี่ย คุณอนุทินบอกยังไม่อยากคิดไปถึงขั้นนั้น
อืม
ครับ
ให้มันเป็นทีละ step step ดีก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่มีแผน2แผน3เอาแผน1มันยังไม่เกิดขึ้นเลย
เออ
นะขอให้แผน1มันผ่านไปก่อนจะมีปัญหาอะไรหรือไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันแต่ตามมารยาททางการเมืองพรรคอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกล
ครับ
ก็ต้องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล นะฮะส่วนรวมไทยสร้างชาติเย็นนี้ก็ประชุมด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
เราไปเจอคุณธนากรวังบุญคงชนะนะครับแกนนำรวมไทยสร้างชาติก็ยืนยันชัดเจนว่าพรรคเนี่ยที่มีเสียง 30 ต้นๆเนี่ย ก็คงไม่เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปแข่งอยู่แล้วมันเป็นมารยาทการเมืองเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคท่านก็ชี้แจงไปก่อนหน้านี้ชัดเจนนะครับส่วน ที่มีกระแสกดดันทั้งสวและสสบางส่วนเนี่ย
ครับ
ให้เลือกตามเสียงข้างมากเลือกคุณพิธาเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
ทางคุณธนกรบอกอย่างนี้บอกเชื่อว่าแต่ละคนก็เป็นผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องไปชี้นำอะไรนะครับ
ครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรต้องแสดงวิสัยทัศน์แล้วเพราะหาเสียงกันมาเยอะแล้วไม่ควรใช้เวลาในวันพฤหัสนี้มาก
อย่างนั้นเลย
ค่ะ
อย่างนั้นเลย
โอ้แต่ว่ามีอีกด้านหนึ่งที่มาพูดถึงสวคือครูหยุยบอกว่าเอ๊ะตัวเลขของสวมันปั่นหรือเปล่า
อืม
ครูหยุยเนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยแกโพสต์ Facebook เล่าให้ฟังแล้วกันตอนแรกเคยมีชื่อครูหยุย
ครับ อา ครับ
ว่าจะเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อืม
เพราะไปตามหลักการเสียงข้างมาก
ครับ
ใช่ไหมทีนี้หลังจากนั้นก็มีชื่อครูหยุยว่าเลือกแต่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ยังไง
อาจจะเป็นเรื่อง112 นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่คุณพิธาไปเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ อืม
ปรากฏมีเด็กขึ้นเวทีปราศัย
อา
ครูหยุยแกดูแลเรื่องเด็ก แกรณรงค์เรื่องเด็กมาตลอดแกก็ไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
ล่าสุดแกไปหยิบโพสต์ของ สื่อหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขาวิเคราะห์ว่าจะมี20 สวหนุนคุณพิธา
อา
ครูหยุยก็เลยบอกว่าเพื่อความชัดเจนแกกาชื่อออกเลย
นี่ไง
ว่าใครไม่เลือกคุณพิธาบ้าง
อืม
เหลือประมาณ10เท่านั้นเอง
อ๋อ
อ๋อ
ที่จะโหวตให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
10นี่แท้จริงไหมครับ เออ <chuckles>
10นี่ก็ยังอยู่ในเขาเรียกว่าบางส่วนก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ
อืม
ครับ
ว่าจะเลือก
อืม
บางส่วนก็ยังลังเลละ
ค่ะ
อืม
มันก็มีเริ่มมีกระแสลังเลเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราเช็คมาตลอด2สัปดาห์เนี่ยสว250คนใครจะเลือกใครไม่เลือกเนี่ย เรียกได้ว่าเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
เออถ้าเห็นตัวเลขแบบนี้ก็ไม่ถึงสิคะ
อืม
ก็ไม่ถึงจริงๆมีภาพด้วยนะจริงๆมีภาพว่าครูหยุยกา
เออ
ครับ
ชื่อใครออก
อืม
ไปกาชื่ออาจารย์วันชัยสอนสิริด้วยตอน
ค่ะ
อืม
แรกอาจารย์วันชัยก็บอกว่าจะเลือก
อืม
อืม
ยึดตามเจตนาแต่ครูหยุยบอก เนี่ยกาชื่อออกแสดงว่าอาจารย์วันชัยไม่เลือกหรือเปล่า
มา ค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอติดตามนะฮะเพราะว่าการเลือกนายกเนี่ยเขาจะเปิดเผยขานชื่อเลย
ครับ เออ
ใช่
สสต้นกล้าคุณเลือกใครส
ครับ
เออ
สต้นกล้าบอกว่ายกมือ
อา
ว่าผมสนับสนุนใคร
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้มีความเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือว่าในวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยอาจจะมีการชุมนุม
ค่ะ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงคุณธนกร
อืม
คุณธนกรนอกจากที่จะยืนยันว่ารวมไทยสร้างชาติไม่เสนออยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงเรื่องม็อบนะครับ
ค่ะ
บอกตอนนี้มีการเหมือนกับเป็นการลักษณะการปลุกระดมใช้มวลชนมากดดันแบบนี้แต่มวลชนคุณธนกรบอกเลยมีสองฝั่งนะ ฝั่งเชียร์คุณพิธาก็มี
ครับ
อืม
ฝั่งไม่เชียร์ก็มี
ค่ะ
ฝั่งเชียร์อดีตนายกประยุทธ์ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ยุให้มาตีกันนะ
ครับ
แกบอกอย่างนี้นะครับก็ขอให้บ้านเมืองนั้นเดินไปตามขั้นตอนแล้วกันสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ ประชาธิปัตย์ท่าทีเป็นยังไงคุณจุรินทร์ยังสงวนท่าทีอยู่คือตอนนี้ด้วยความที่ประชาธิปัตย์ยังไม่มีหัวหน้า
ครับ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันก่อนที่ประชุมก็ล่มไง
โอ้แต่เขาก็
ใช่
ง่อนแง่นเหมือนกันนะครับ
งอนแง่นก็ซัดกันภายในล่ะ
ง่อนแง่นมากเลย
เออ
อืม
เรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีข้อสรุปนะฮะ
อืมครับ
ว่าจะเป็นเลือดเก่าเลือดใหม่อะไรแบบนี้คุณจุรินทร์ไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนายกเยอะเป็นเรื่องของสภาก็โยนไปนั่นคุณชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภา
อืม
ท่านก็ทำหน้าที่มาแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ห่วงเรื่องการชุมนุมนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติตามระบอบมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรียกว่าเป็นโกงกว่ารัฐธรรมนูญ ในโอกาส
ก็เดี๋ยวคงต้องรอดู
รัฐบาลใหม่สภาชุดใหม่เรื่องของการขับเคลื่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อาจจะมีโอกาส
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้หนึ่งคือจับสัญญาณของกกต.ด้วย
เออ
สองคือเรื่องของวุฒิสภา
ค่ะ
และบรรดาพรรคการเมืองที่จะคุยกันเย็นวันนี้นะครับ
อืม
อืม